เพื่อนๆนะครับที่มีเปลือกไข่แล้วก็มีกากกาแฟอย่าเพิ่งทิ้งวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาทำปุ๋ยเปลือกไข่กับกากกาแฟกันนะครับผมผมจะเอาสองสิ่งมา mix กันนะมาทำเป็นปุ๋ยนะครับชื่อว่าปุ๋ยเปลือกไข่กับกากกาแฟในเวอร์ชั่นของผมนะครับใครที่มีเปลือกไข่ก็มีกากกาแฟอย่าทิ้งนะครับก็ติดตามคลิปให้จบเลยนะครับเชื่อว่าทุกบ้านก็มีเปลือกไข่ที่เราเหลือจากการเจียวไข่แล้วก็การทำอาหารเพื่อนๆอย่าเพิ่งทิ้งเอามาทำปุ๋ยได้นะครับผมแล้วก็เอามาทำประโยชน์ให้กับน้องกุหลาบเราได้นะครับผมเปลือกไข่จากการที่เราเหลือจากที่เราทำอาหารกันนะครับผมเพื่อเอามาแปรรูปทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับที่ช่วยให้บำรุงต้นไม้ของเรากันดีกว่านะครับผมจากการวิจัยของหลายสถาบันเลยนะครับพบว่าในเปลือกไข่อุดมไปด้วยแร่ธาตุนะครับแคลเซียมที่มีประโยชน์กับต้นไม้และนำไปผ่านความร้อนก็จะเกิดกำมะถันนะครับผมซึ่งเป็นประโยชน์ในการช่วยไล่แมลงที่มารบกวนกัดกินต้นไม้ของเราเองนะครับผมในเปลือกไข่ประกอบไปด้วยแคลเซียมคาร์บอเนต เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ฟอสฟอรัส ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แมกนีเซียมนะครับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโซเดียมแล้วก็มีโพแทสเซียมด้วยนะครับ กากกาแฟที่เราเหลือจากการชงกาแฟตอนเช้าก็เพื่อนๆก็อย่าทิ้งนะครับผมอันนี้มีประโยชน์ให้เก็บสะสมไว้นะครับเป็นจำนวนมากๆแล้วก็เอาไปทำปุ๋ยชีวภาพได้นะครับผมประโยชน์ของกากกาแฟก็หนึ่งกำจัดกลิ่นเหม็นในตู้เย็นได้สองช่วยกำจัดกลิ่นที่ติดมือที่เราไปจับกระเทียมมาก็สามารถที่จะเอาไปล้างได้มือเราสะอาดขึ้นแล้วก็ไม่มีกลิ่นของกระเทียมนะครับสามช่วยหมักเนื้อให้นุ่มได้แล้วก็สี่ช่วยกำจัดคราบไหม้นะครับที่ติดมาจากหม้อที่เราทำกับข้าวแล้วใช้หม้อที่มันไหม้มาจะเอากากกาแฟมาขัดได้ก็จะใหม่ขึ้นมาตาเลยนะครับห้าช่วยกำจัดกลิ่นเหม็นติดกับเขียงนะครับที่เราไปสับหมูสับอะไรก็สามารถที่จะเอากากกาแฟมาล้างแล้วก็มาขัดจะทำให้กลิ่นเหม็นที่ติดจากเขียงนะครับออกได้โดยอย่างง่ายๆเลยนะครับผมหกช่วยความฟุ้งของขี้เถ้าเตาถ่านได้นะครับผมเมื่อเราอยากจะกบขี้เถ้าแล้วมันฟุ้งก็สามารถเอากากกาแฟไปกบได้นะครับเจ็ดช่วยลดกลิ่นอับของห้องครัวและภายในบ้านได้นะครับผมเราสามารถเอากากกาแฟมาตั้งในจุดที่มีกลิ่นอับนะครับเช่นในห้องน้ำหรือว่าในห้องครัวได้ก็จะสามารถที่จะดูดกลิ่นได้นะครับผมและแปดยังมีประโยชน์ช่วยไล่พวกมดในบ้านได้นะครับผมกากกาแฟมีแร่ธาตุอย่างเช่นตัว K ตัว P ตัว เอ็ม จี นะครับ ซี เอ เอ แอล แล้วก็ F นะครับผมแล้วก็ เอ็ม เอ็น แล้ว ซี ยู แล้ว แซด เอ็น นะครับอันนี้เป็นศัพท์ทางวิชาการก็ไม่ต้องไปสนใจมากมายนะครับมาดูกันดีกว่าว่าในกากกาแฟนะครับมีแร่ธาตุอะไรที่ต้นกุหลาบเราสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับในส่วนมากกากกาแฟจะมีโพแทสเซียมแล้วก็ไนโตรเจนฟอสฟอรัสมากเลยนะครับผมเหมาะสำหรับพืชนะครับที่จะนำเอาพวกสารเหล่านี้ไปเจริญงอกงามนะครับให้พืชมีความงามแล้วก็มีดอกที่สวยมีใบที่สวยได้นะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่อยากมีผิวสวยกากกาแฟก็สามารถช่วยได้นะครับผมเอาไปขัดให้ผิวเนียนนุ่มได้ก็เอาผสมกับนมสดน้ำมะขามเปียกแล้วก็กากกาแฟนะครับมาขัดกับผิวได้นะครับอันนี้ผมทำเป็นประจำก็จะทำให้ผิวนะครับนุ่มแล้วก็ขาวขึ้นอันนี้สามารถช่วยได้นะครับกากกาแฟมีประโยชน์ผมอย่าทิ้งนะครับ สำคัญสำหรับคลิปนี้ผมจะเอากากกาแฟที่เหลือจากการที่ผมเก็บสะสมมาทำเป็นปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ยชีวภาพแล้วก็ผสมกับเปลือกไข่นะครับอันนี้เป็นการ mix ของผมเลยนะครับเพื่อนๆก็เก็บกากกาแฟที่เพื่อนๆกินเหลือแล้วนะครับผมสะสมไว้นะครับให้ได้จำนวนปริมาณมากๆนะครับผมหรือว่าใครที่ไม่มีกากกาแฟก็สามารถไปขอตามร้านกาแฟที่เป็นกาแฟสดได้นะครับที่เขาเหลือทิ้งก็จะเก็บไว้ให้เราได้นะครับอย่างเช่นสตาร์บัคไปขอได้เขาจะมีกากกาแฟที่เหลือทิ้งแล้วให้เพื่อนๆนะครับไปสามารถขอที่ร้านเขาได้เลยนะครับผมแต่วันนี้นะผมจะเก็บกากกาแฟที่ผมสะสมไว้ทั้งหมดเนี่ยเอาไปทำเป็นปุ๋ยนะครับก็ก็เอาผสมกับเปลือกไข่เอาไปใส่กุหลาบกันนะครับผมถ้ารับรองนะครับสูตรนี้เป็นการ mix ที่ผมคิดขึ้นเองก็สามารถที่จะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจสามารถนำสูตรนี้นะครับไป mix ใช้กับต้นกุหลาบได้นะครับเพราะว่าทั้งเปลือกไข่แล้วก็กากกาแฟที่เราเก็บไว้นะมีประโยชน์มากมายเลยนะครับผม เมื่อเราได้เปลือกไข่แล้วก็กากกาแฟแล้วผมก็ให้เพื่อนๆนำไปตากแดดนะครับก็แนะนำให้ตากแดดสักประมาณสัก สามถึงสี่ วันเลยนะครับผมเพื่อให้เปลือกไข่แล้วก็กากกาแฟเนี่ยกำจัดเชื้อราออกไปนะครับผมถ้าเราไม่ตากแดดไม่สามารถที่เอามาทำได้ครับสูตรนี้ต้องตากแดดให้แห้งก่อนค่อยเอามาทำนะครับผมเน้นย้ำเกี่ยวกับการตากแดดสักประมาณสักสามวันถึงสี่วันเลยนะครับผมเพื่อนๆนะครับได้เปลือกไข่แล้วก็กากกาแฟมาแล้วนะครับผมเพื่อนเอามานะครับเอาเปลือกไข่เนี่ยมาตำให้ละเอียดเลยทำไมผมถึงต้องตำให้ละเอียดนะครับผมเพราะว่าเปลือกไข่ถ้าเราไม่บดหรือว่าไม่ทำให้ละเอียดนะครับต้นไม้จะได้กินได้ช้ามากนะครับผมเพื่อนๆต้องทำให้ละเอียดก่อนแล้วก็ค่อยเอาไปให้ต้นไม้นะครับจะเป็นการดีมากเลยนะครับผมเมื่อเราบดเปลือกไข่ให้ละเอียดแล้วเพื่อนๆก็เอาส่วนผสมทั้งสองอย่างเนี่ยนะครับมามิกผสมกันนะครับก็เอาเปลือกไข่แล้วก็เอากากกาแฟตักมาแล้วก็ผสมกันให้เข้ากันเลยนะครับผมสามารถที่จะผสมกันได้เลยนะครับผมแล้วก็ผสมเก็บไว้หรือว่าจะผสมแยกต่างหากเมื่อนำมาใช้ก็สามารถทำได้นะครับผมทั้งสองอย่างนะครับจะเก็บไว้ก่อนแล้วค่อยเอามาผสมก็ได้หรือว่าจะเก็บแล้วก็เอามาผสมกันไปเลยก็ได้นะครับผมอันนี้เพื่อนๆก็ลองทำดูนะครับกากกาแฟครับแล้วก็เปลือกไข่มีประโยชน์มากเลยนะผมสำหรับต้นไม้นะครับเพื่อให้ต้นไม้ได้เจริญงอกงามนะครับแล้วก็ยังอุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารของพืชที่พืชต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นเปลือกไข่นะครับก็มีทั้งแคลเซียมก็ยังช่วยไล่แมลงได้นะครับผมเพื่อนๆในเปลือกไข่ยังมีกำมะถันด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเอาเปลือกไข่ไปผ่านความร้อนเปลือกไข่ก็จะเกิดกำมะถันได้นะครับผมเพราะว่ากุหลาบก็ต้องการกำมะถันเหมือนกันนะครับผมเมื่อเพื่อนได้กากกาแฟแล้วก็ได้เปลือกไข่ที่เราผสมเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับผมทั้งมีทั้งไนโตรเจนฟอสฟอรัสทั้งสองตัวสามารถมีแร่ธาตุอาหารที่ครบเลยนะครับผมสามารถที่จะนำเปลือกไข่แล้วกากกาแฟเนี่ยผสมแล้วก็มาโรยทิ้งไว้ที่ต้นกุหลาบข้อดีของเขานะครับก็จะช่วยให้พืชนะครับมีแร่ธาตุอาหารต่างๆแล้วก็ยังไล่แมลงได้ด้วยนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆแนะนำให้ใส่นะครับทุกๆสักสิบห้าวันใส่ทีก็ได้นะครับผมใส่สักประมาณทั้งหนึ่งกำมือก็จะทำให้พืชเจริญงอกงามแล้วก็ทำให้พืชครับดูดซับนะครับแร่ธาตุจากกากกาแฟแล้วก็จากเปลือกไข่และกุหลาบก็นำไปใช้ได้นะครับผมวิธีนี้ผมใส่มา นานแล้วนะครับผมทำให้กุหลาบที่เห็นสวยงามเลยนะครับผมเปลือกไข่กับกากกาแฟนะครับมีประโยชน์มากๆ แล้วก็มีคุณค่าทางอาหารนะครับเพราะฉะนั้นอย่าทิ้งนะครับเอามาทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับผมแล้วก็บำรุงน้องกุหลาบเราได้นะครับผมรับรองจะสวยงามแล้วก็จะทำให้กุหลาบนะครับแตกยอดออกดอกได้ดีเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้ามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับกุหลาบให้เพื่อนๆครับได้ติดตามรับชมกันนะครับผมยังไงก็ขอฝากช่องผมด้วยนะครับช่อง S Love Channel นะครับผมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วก็พบกันใหม่นะครับคลิปหน้าวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะสวัสดีนะครับผม